ฝากแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ หน้าหนาวนี้
ค่ะ
มีมีมีแหล่งที่ท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ให้อยากอยากให้ทุกคนมานะคะ
เมืองน่าท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
หนึ่งเมืองของประเทศไทยค่ะ ที่ไม่แพ้ที่ไหนเลย
ใช่ค่ะ
มีค่ะ
อากาศก็สดชื่นค่ะช่วงหน้าหนาว
พระธาตุจอมมอญ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีตัวเมืองและก็ ตัวภาษาอังกฤษตัวงามก็ครับเจ้าหมูเจ้าจุ่ม เจ้าหมูเจ้าจุ่มครับ วันนี้ผมจะพาไปแอ่ววัดพระธาตุจอมมอญบ่ฮู้ว่าเคยได้ยินชื่อกอ วัดนี้อยู่ที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพระธาตุจอมมอญอยู่ตังบนส่วนตัววัดจะอยู่ตังลุ่ม การขึ้นไปแอ่วพอพระธาตุจอมมอญที่อยู่บนดอยมีอยู่สองตาง หนึ่งคือเตียวขึ้นไปก็บ่ได้ไกลเต้าใดแต่อาจจะอิดน้อย สองเอารถขึ้นไป รถทุกชนิดขึ้นไปได้หมด รถถีบ รถเครื่อง รถยนต์ คะแนนว่ามีสภาพรถดีมีแฮงพอสมควร เพราะว่าถนนตอนขึ้นค่อนข้างจะจิ้งสักหน่อย แต่ก็บ่ได้ยาวเท่าใด วันที่ผมไปถึงตำบลปะสาวแม่ฮ่องสอนสองคน น้องบัวลอยกับน้องอิงเก่งขนาดเลยที่สามารถขับรถยนต์ขึ้นไปได้ ก่อนอื่นมารู้จักกับน้องบัวลอยกับน้องอิงกันก่อนนะครับ อันนี้คือทางซ้ายคือน้องหญิงครับ
น้องบัวลอยค่ะ ใหม่ซุงค่ะ
ไม่สูงครับ
เป็นใต้แม่ฮ่องสอนอ้อ
นี่จมูกครับ ฟังแล้วห้ามเคลิ้มเนอะ แล้วต้องขวาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ น้องอิงเจ้า
น้องอิงเป็นเพื่อนกัน
เจ้า เป็นเพื่อนกันเจ้า
เป็นคนที่ไหนนี่
อ่าหนูเป็นคนในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ แต่ว่าบ้านจะไกลจากตัวตัวเมืองหน่อย
ครับ บ้านอย่างอะครับ
บ้านน้ำกัดค่ะ
บ้านน้ำกัด ตึงสองคนเลย
อ่าคนนี้อยู่ปาย
ค่ะ คนเมืองปายมาเฮียนแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะเพื่อน อิงอยู่ปาย
อ๋อ เป็นเพื่อนกัน อันนี้น้ำกัดนี่อำเภอปายเนาะ
เจ้า
ค่ะ
ทั้งสองคนเป็นเพื่อน และก็เป็นนางเอกของช่องของไอ้เบียร์ทิพย์ตย
เจ้า
และของไอ้อันเน่ตย
ค่ะ
ผมว่า เอฟ ซี แฟนคลับของผมน่าจะต้องคุ้นๆ เพราะว่าเป็นไปดูอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แฟนคลับของผมกับของไอ้อันเน่ก็คงจะแนวเดียวกัน
เจ้า
ไปแอว แต่วันนี้ผมโชคดีกว่า ผมเจอน้องทั้งสองคนโดยไม่ได้นัดหมายเนาะ เพราะว่ามีเจ้าหมูเจ้าจูผมเอิญบอกผมตะกี้นะ
เจ้า
บอกว่าคือคืนปฏิวัติจอมมอญเน้อๆและจะเจอสาวไตใหญ่ห้างหลี
โอ้ขนลุกเลย
ผมก็ว่าเอ๊ะผมขี่รถไก่มาตะกี้ยังแบบป้ามาหันเลยเนาะ แต่เพราะว่าขึ้นมาถึงเต้นนี่ถึงเจอนะเนี่ย แล้วน้องน้อง
คือจะบอกว่า
นะเจ้าหมู
จะบอกว่าทางชันมากค่ะ คือครั้งแรกกะว่าจะไม่ขึ้นแล้วแต่ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครับ
ก็เลยขึ้นให้ได้ <laughs> ไม่ถอดใจ
ไม่ถอดใจ
ใครเป็นคนแนะนำคือขึ้น
เพื่อนค่ะแนะนำบอกว่าให้มากราบไหว้
ครับ
พระตรง
แล้วเปิ้นบอกว่าเอารถเก๋งขึ้นนี่กะ
พระธาตุ ขึ้นได้เขาบอกว่าขึ้นได้หนูก็
อ๋อก็จริงๆก็ขึ้นได้เนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> แต่ก็โหดแต่ทางก็โหดเจอทางดินเมื่อกี้ก็ถือว่าโหดโหดมากก็นึกว่าจะไม่มีทาง
เพราะว่าน้องได้พิสูจน์เลยนะ อ๋อ
อันนี้ละค่ะทางดีแล้ว
ครับ อืมน่าเจ้าหมูเจ้าจุมขนาดรถของผมเป็นรถโฟร์วีลเนาะ อันนี้เป็นรถฮอนด้า โอ้สองล้อก็ขึ้นได้นะครับ พอเสร็จแล้วพิสูจน์ได้ว่าพระธาตุจอมมอญนี่ขึ้นได้เนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้วขับขึ้นเสี่ยวก็ตะกี้
เสียวมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์อะไรเลยใช้เกียร์ปกติ
ใช้เกียร์อย่างครับ
เกียร์เกียร์ เกียร์สามเกียร์สี่เนี่ย
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ออโต้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ขนาดเป็นแม่ยิงในใจดุขนาดนะครับเจ้าหมูเนาะ
อืมลุย
ปกติผมได้ยินเสียงรถลงมา ผมก็ว่าเป็นประจายขับมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเหมือนเสียงรถเก๋งเนาะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นน้อง ขับขึ้นมา
ค่ะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย อันนี้น้องเคยมาก่อนครับ
น้องไม่ไม่เคยมาเลยค่ะเพราะว่า
ครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ป่ะปาผมไปแอวได้ปุ่นเลยกะป่ะ
ได้ ค่ะ
สักการะพระธาตุกันค่ะ
ป่ะ อ่า
จะมีวิวเขาบอกว่าจะเป็นวิวจุดชมวิวที่สวย
อ่า ครับ
สวยมากค่ะ
ถ้ามาตีแม่สะเรียงเนาะ
ค่ะอันนี้ก็มาพร้อมพี่เหมือนกันเลยนะคะ
ครับ นับว่าเป็นบุญ <laughs> ที่ได้เจอน้องทั้งสองนะครับ
ค่ะ
แดดฮ้อนหน่อยนะคะ
ฮ้อนหน่อยนะครับ เสียดายผมมีจ้องให้เนาะ <laughs> นี่เป็นพระธาตุเจดีย์พระธาตุจอมมอนติงงามเนาะน้องเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
พระธาตุจอมพลครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกเนาะ มาแล้วรู้สึกยังไงพ่อง
อ่าร่มรื่นดีค่ะ
ลมเล่นน้องขออยู่ในห่มดีกว่า
ค่ะ
<laughs> อินดู
ค่ะ โอ้วิวทุ่งนา
<laughs> ครับ
สวยมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิวของของตัวแม่สะเรียงเนาะ
ค่ะ
แล้วคืนนี้น้องเขาพักที่นี่กะ
เดี๋ยวจะเดินทางกลับในแม่ฮ่องสอนกลับแม่ฮ่องสอนเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ดินดีเลย ถ้าถ้าสมมติถ้าผมไปแม่ฮ่องสอนนี่เนาะ
ค่ะ
น้องของปิ๊กบ้านเลยกะ
ยังค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วเจ้า
ค่ะใกล้เปิดเทอมก็เลย
ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ
เจ้า
ต้องเตรียมตัว
อ๋อ เจ้าหมูเจ้าจุ้มจะถามมาอย่างก็ถามมาได้เนอะ <laughs>
ค่ะ ทางเส้นแม่สะเรียงก็มาแวะเที่ยวที่แม่สะเรียงได้นะคะ มีสถานที่เที่ยวเยอะมาก เช่นพระธาตุจอมมอญ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอาหารของแม่สะเรียงที่มีร้านดังค่ะ เนื้อตุ๊บเนาะมีเนื้อตุ๊บ
เนื้อตุ๊บข้าวซอยเนื้อ
แล้ว ใช่ค่ะ อาหารพื้นเมืองแล้วก็อาหารไทยใหญ่ มีค่ะค่ะน่าแล้วก็ก็จะผ่านขุนยวมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงฤดูหนาวนี้ขุนยวมก็จะมี
ช่วงนี้ค่ะ
ดอกบัวตองค่ะ
ดอกบัวตองจะมีช่วงอ่า
ค่ะ
กลางเดือนเดือนหน้าค่ะพฤศจิ
พฤศจิ ค่ะแล้วก็ลงไปในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะอาจจะไปพักอยู่หนึ่งคืนเที่ยวในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้ก็คือมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วก็พระธาตุ
กลางคืนก็มีถนนคนเดิน
ค่ะ ใช่ค่ะถนนคนเดินแล้วตอนนี้กำลังปรับปรุงใหม่มีน้ำพุสายรุ้งสวยมากค่ะ แล้วก็ ไปแล้วก็จะวนกลับทางปายก็ได้นะคะก็คือไปแวะ บ้านรักไทยก่อน
แล้วก็ปางอุ๋งค่ะ
ค่ะปางอุ๋ง
ไปนอนเต็นท์
บรรยากาศดีมีหมอก สวยมากค่ะ แล้วก็ไปแวะตรงอาจจะไปแล้วก็ไปเส้นปางมะผ้านะคะ ก็จะเจอ ก็เจอจาโบหมู่บ้านจาโบค่ะ เป็นหมู่บ้านมูเซอร์
ใช่ค่ะ หมู่บ้านมูเซอร์ลาหูดำนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
แล้วก็จะมี
ค่ะ
ยี่เกาะคอจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกยี่เกาะคอเข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็หมู่บ้านลึกๆข้างในก็หมู่บ้านปางขามค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปทางปายอีกนะคะ ก็จะเจอจุดชมวิวหลายๆจุดค่ะ แล้วปายก็จะมีที่ท่องเที่ยวก็คือถนนคนเดิน แล้วก็น้ำพุร้อนไทรงาม
ใช่ค่ะเยอะแยะมากค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ยุนไหลค่ะหน้าหนาว
ค่ะ แล้วก็กองแลน แล้วก็กลับทางเชียงใหม่ก็มี
ค่ะ
มีอะไรนะ
จุด
อ่า
แวะเที่ยวข้างทาง
อ่า
สะพานประวัติศาสตร์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็กลับเชียง
<laughs> จะเป็นไกด์แล้ว
กลับเชียงกลับทางเชียงใหม่คืนค่ะก็คือวนจากเชียงใหม่แม่สะเรียงขุนยวมแม่ฮ่องสอนแล้วก็ปายแล้วก็เชียงใหม่คือ
ค่ะ ค่ะ
ไปรวมกองค่ะฝากแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะหน้าหนาวนี้
ค่ะ
มีมีมีแหล่งที่ท่องเที่ยวเยอะมากค่ะให้อยากอยากให้ทุกคนมานะคะ
เมืองน่าท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
หนึ่งเมืองของประเทศไทยค่ะที่ไม่แพ้ที่ไหนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอากาศก็สดชื่นค่ะช่วงหน้าหนาว
มีค่ะ แล้วก็มีสาวสวยด้วยนะคะ
นี
ค่ะ
่สุดยอดเลยห้างหลีไม่เหรอห้างหลี
ห่างหลีแต้แต่อ
ค่ะ
อะไร
ฮังลี
ห้างหลีนี่แปลว่าอะไรครับ
ฮังลี สวยค่ะ
สวย
แต่อย่าพูดหลีห้างนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าหลีห้างนี่ไม่สวย
อ๋อกะถ้าหลีห้างนี่
ค่ะ
หลีห้างก็คือ
ไม่สวย
ค่ะ
ขี้เหร่เลย
ห้าง
ขี้เหร่
ค่ะ
หลี แล้วมีแหมกำมาอย่างอะห้างหลีกับไออย่างแหมกำอ๋อ
เลยค่ะ ฮังลี
ห้างหลีหลีหัก
ห้างหลี
หลีหัก
ห้างหลีเนาะ
ค่ะ
อ๋อน้องสองคนนี้ห้างหลีแต๊ๆเลยนะครับจากหมูเซอร์
อ๋อขอบคุณนำนำอ๋อ
ยินเจิ้มนำนำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แฟนคลับอยากรู้ว่าน้องอยู่บ้านหยังอ่า
อืม
จะได้ไปแอวหา นี่
อ๋อน้องอยู่บ้านน้ำกัดนะคะอยู่อยู่ถือว่าเป็นอำเภอเมืองค่ะแต่ว่าจะห่างจากตัวเมืองหน่อยค่ะ
ทางขึ้นลำบากก่อน
ไม่ลำบากค่ะติดถนนใหญ่นี่แหละค่ะ
อ๋อรถยนต์รถทุกไปได้หมด
ค่ะได้ได้หมดค่ะ
อ๋อ แล้วน้องแสงอิงล่ะครับ
ค่ะน้องอิงอยู่บ้านเมืองแปงค่ะอำเภอปาย
อ๋อ
ห่างจากตัวอำเภอประมาณสามสิบโลเจ้า
สามสิบโล
ค่ะ
โหก็แต่กับถนนสบายเนาะ
เมืองกระเทียมค่ะกระเทียมพันธุ์ดีค่ะ
แม่เลี้ยงกระเทียมค่ะ
ยังหัวใจเตื้อบ่แม่น
ไอ้แม่เลี้ยงกระเทียม ถามกรรมละตีตีแอวสำคัญบ้านของน้องทั้งสองมีอะไรอย่างพ้องในหมู่บ้านครับ
ในหมู่บ้านหนูจะมีการทำถั่วเน่าแคปรู้จักไหมคะถั่วเน่าค่ะ
รู้จัก อืม
ที่บางคนก็บอกว่าเหม็นบางคนก็บอกว่าหอม <chuckles>
อ๋อ ครับแล้วเคยทำก่อน
ค่ะ ก็พวพวกหนูเป็นไทยใหญ่อยู่แล้วค่ะทุกมื้อของพวกหนูจะมีการตำถั่วเน่าใส่ลงไปในเมนูอาหารด้วยค่ะ
เหมือนคนเมืองกินกะปิเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนคนเมืองจะต้องกินกะปิเนาะ
เจ้า ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ต้องกินหัวเน่าแคบ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับแม่แจ่มเนาะ
ปรุง เจ้า
ผมเคยไปถ่ายทำคนเอ่อแม่แจ่ม วิธีการทำอยู่
เจ้า
ค่ะ
แต่ตังตังแม่ฮ่องสอนนี่ยังบ่เคยไปเตื้อแสดงว่าบ้านหมู่บ้านน้องเขาถึงสองนี่ก็จะต้องทำเหมือนกัน มึงก็ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากโฮเน่าแคบเหรอ
อืม ไม่
วัด
วัดวัดสวยสวย
วัดอย่างครับ
วัดน้ำกัดค่ะ
ของน้องอิงเหรอ
ของน้องก็จะมีรอยพระพุทธบาทเมืองแปงค่ะ
เมืองแปง
เจ้า แล้วก็มีโป่งน้ำร้อนเมืองแปงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้วันนี้โชคดีแต้ๆนะครับ ที่ผมมาปะสาวห้างหลี สาวไตใหญ่ที่งามมือกันนาเลยเนาะพอนี้งามมางามอยู่จนได้เป็นนางเอกของช่องไออันเน่นะครับก็ของไอเบียร์เนาะวันนี้ลู่วันลู่นางเอกของไอเบียร์กับไออันเน่มาแล้วเนาะ <laughs> เอาละครับ ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยเนอะ
อ๋อยินหลียินจ้อมนำนำอ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมตอนนี้ผมกำลังจะลงจากวัดพระธาตุจอมมอน พระธาตุจอมมอนที่อยู่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับหนทางค่อนข้างจิ้ง แต่ตอนนี้ผมจะบอกว่ารถยนต์ Ford Everest Titan Titanium รุ่นนี้นะครับ สีขับเคลื่อนสี่ล้อมันช่วยได้จะใดตอนนี้ผมตั้งเกียร์เป็น ซี แอล และก็จะขับลงดอยที่มันค่อนข้างจิ้ง จะมาดูสมรรถภาพของรถกันนี่มันคือการลงดอยมันช่วยอย่างพ่องนะครับ อันนี้ผมจะปล่อยให้รถมันลงคนเดียวนะครับ โดยผมไม่ได้เอิงไม่ได้ไม่ได้คันเร่งหรือเหยียบเบรกเลยนะครับเอาละครับ เวลาลงดอยเราต้องเปิ่นฮ้องว่าแต่แกเนาะตอนนี้จะให้รถมันไหลๆคนเดียวเลยเนาะเวลารถมันดีเนี่ย โดยเฉพาะรุ่นนี้มันจ่วยอย่างพองนะครับ มันจะก่อยๆลงโดย โดยผมบ่ต้องเบรกเลยอะครับ เพราะว่ามันมีมันเป็นโฟโลเนาะขับเคลื่อนสี่ล้อแบบโฟโลรถมันก็จะค่อยๆลงคนเดียวไปเลยนะครับ โดยผมบ่ต้องเบรกเลย นี่นะครับหันถนนก็ครับ ค่อนข้างจะจิ้งและแคบนะ แต่ด้วยสมรรถภาพของรถยนต์ฟอร์ดกันนี่นะ มันทำให้ผมลงได้แบบสบายๆเลย มันยืดเกาะถนนดีขนาดเลย นะ ลงก่อยๆลงไปคนเดียวเลยนะครับ ปล่อยให้มันไหลคนเดียวไปเลย เห็นก็ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เบรกนะ อันนี้คือข้อดีของรถยนต์ Ford รุ่นนี้เนอร์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ออโต้สิบสปีด พอเอาคนเดียวเตอะ นี่ ความปลอดภัยสูง ขับรถแบบอย่างอีนี่สบายใจขนาด ขึ้นดอยกาหรือว่าลงดอยนี่สบายใจขนาดครับ ถนนบางช่วงก็จะเป็นลูกรังเนาะ แต่เนี่ยที่ผ่านมาตะกี้ก็เป็นลูกรัง ผมได้ลองแล้วจึง ผมได้ลองขับแล้วถึงได้บอกได้ว่าเวลา เขาใช้ระบบของรถยนต์ Ford Everest รุ่นนี้นะ มันช่วยอย่างได้พ่องเนาะ เครื่องยนต์และเปิ้นฮ้องว่าความไฮเทคของรถ รถยนต์รุ่นนี้มันช่วยได้นักเลยครับเจ้าหมูเจ้าจม หน้าจอก็มีหันตัวน่ะสภาพถนนว่าเป็นจะไดน่ะทางซ้ายทางขวามีอย่างมันหันหมดอะครับเนี่ย ความเร็วตอนนี้ก็เท่าไรเหรอ สิบเอ็ด ลงแบบสิบเอ็ดเลยอะครับ นี่ ผมบ่ได้เบรกเลยนะ มันก็ก้อยลงของมันคนเดียวเลยนะ เข้าท่าก็ ดีเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้รถนี่มันดีแท้เลยครับ เอาละมาถึงตัววัดตั้งลุ่มละ อันนี้วัดพระธาตุจอมมอญนะครับ ตั้งลุ่ม อันนี้เป็นพี่น้องชาวบ้านเพิ่นกำลังมาทำงานกันก้าเนี่ย เอาละเดี๋ยวจะออกไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อครับ